ยามบ่ายแล้วก็อยากส้มพี่น้องมาซองเบิงบักกอ ดกเต็มเลย ชอบกินเผ็ดต้องชิมเอง เป็นไง ขาดอะไร
อร่อย
อร่อยแล้วยัง
อร่อยแล้วมา
กินหยังก็บ่แล้วดอกพี่น้อง กินหยังก็บ่แล้วตำบักหุ่งบักกอดอก ยำนะพี่น้อง เป็นลีลา ชิมสิชิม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  จ้ะ อร่อยอร่อยนะจ้า มากินด้วยกันจ้าแซ่บๆ ถ่ายยำนะพี่น้อง เป็นลีลา ชิมสิชิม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  กินเผ็ดเนาะ เป็นผู้ชายกินเผ็ด ตำเอง ไหนแม่สุลองชิมสิ จ้ะ อร่อยอร่อยนะจ้า มากินด้วยกันจ้าแซ่บๆ ถ่าย เตรียมเครื่องไว้แล้วนี่พี่น้อง ตำส้มแล้วงานนี้ตำส้มบักกอแล้ว ใส่มะเขือคืนสร้างนี่มากินกับบ่แล้ว จักกะยากอีหยังก็ดอ มีสลิดคกกลัวมันไม่สดหรือไง จะ กล้าเอาไว้ กล้าแนวบักกอไว้พี่น้องไว้ถ้าไปปลูกอีก จ้ะ อร่อยอร่อยนะจ้า มากินด้วยกันจ้าแซ่บๆ ถ่าย อร่อยอร่อย มะละกอ นำไปแช่ก่อน ไปแช่ กินหยังก็บ่แล้วดอกพี่น้อง กินหยังก็บ่แล้วตำบักหุ่งบักกอดอก อร่อยอร่อย มะละกอ นำไปแช่ก่อน ไปแช่ มาแล้วก็มาแช่น้ำไว้ในโอ่งองลงองลงอยู่นี่ <laughs> ป้าป๋ามาแช่ทำไม แล้วพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายก็ ของแซ่บของแซ่บ ว้าว อร่อยอร่อย มะละกอ นำไปแช่ก่อน ไปแช่สร้างนี่มากินกับบ่แล้ว จักกะยากอีหยังก็ดอ มีสลิดคก ยามบ่ายแล้วก็อยากส้มพี่น้องมาซองเบิงบกอ ดกเต็มเลยแล้วพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายก็ ของแซ่บของแซ่บ ว้าว เช็ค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  มาแล้วส้มตำบ้านสวนริมคลองจ้ะกลัวมันไม่สดหรือไง ก็ กล้าเอาไว้ กล้าแนวบกอไว้พี่น้องไว้ถ้าไปปลูกอีก จ้ะ อร่อยอร่อยนะจ้า มากินด้วยกันจ้าแซ่บๆ ถ่ายกลัวมันไม่สดหรือไง ก็ กล้าเอาไว้ กล้าแนวบกอไว้พี่น้องไว้ถ้าไปปลูกอีก แซ่บคักแซ่บคักไปเสิร์ฟแล้วไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟจ้าไปเสิร์ฟส้มตำมะละกอ แก้ง่วงจ้าแก้ แซ่บคักแซ่บคักไปเสิร์ฟแล้วไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟจ้าไปเสิร์ฟส้มตำมะละกอ แก้ง่วงจ้าแก้ แซ่บคักแซ่บคักไปเสิร์ฟแล้วไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟจ้าไปเสิร์ฟส้มตำมะละกอ แก้ง่วงจ้าแก้เตรียมเครื่องไว้แล้วนี่พี่น้อง ตำส้มแล้วงานนี้ตำส้มบกกอแล้ว ใส่มะเขือคืน อร่อยอร่อย มะละกอ นำไปแช่ก่อน ไปแช่กินเผ็ดเนาะ เป็นผู้ชายกินเผ็ด ตำเอง ไหนแม่สุลองชิมสิ กินเผ็ดเนาะ เป็นผู้ชายกินเผ็ด ตำเอง ไหนแม่สุลองชิมสิ แซ่บคักแซ่บคักไปเสิร์ฟแล้วไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟจ้าไปเสิร์ฟส้มตำมะละกอ แก้ง่วงจ้าแก้ มาแล้วก็มาแช่น้ำไว้ในโอ่งองลงองลงอยู่นี่ <laughs> ป้าป๋ามาแช่ทำไม จ้า อร่อยอร่อยนะจ้า มากินด้วยกันจ้าแซ่บๆ ถ่าย ชอบกินเผ็ดต้องชิมเอง เป็นไง ขาดอะไร
อร่อย
อร่อยแล้วยัง
มาแล้วมา
แซ่บคักแซ่บคัก ไปเสิร์ฟแล้วไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟจ้า ไปเสิร์ฟส้มตำมะละกอ แก้ง่วงจ้าแก้กลัวมันไม่สดหรือไง ก็ กล้าเอาไว้ กล้าแนวบกอไว้พี่น้องไว้ถ้าไปปลูกอีก สร้างนี้มากินกับว่าแล้ว จักรยากอีหยังก็ดอ มีสลิดคก ชอบกินเผ็ดต้องชิมเอง เป็นไง ขาดอะไร
อร่อย
อร่อยแล้วยัง
มาแล้วมา
กลัวมันไม่สดหรือไง ก็ กล้าเอาไว้ กล้าแนวบกอไว้พี่น้องไว้ถ้าไปปลูกอีก แซ่บคักแซ่บคัก ไปเสิร์ฟแล้วไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟจ้า ไปเสิร์ฟส้มตำมะละกอ แก้ง่วงจ้าแก้วพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายก็ ของแซ่บของแซ่บ ว้าว ภาพก่อนรับประทานนะจ้า ฝีมือป้าป๋า ป้าป๋าอยากกินส้มตำ ก็จะทำเองจ้ะเพราะว่าสร้างนี้มากินกับว่าแล้ว จักรยากอีหยังก็ดอ มีสลิดคกกลัวมันไม่สดหรือไง ก็ กล้าเอาไว้ กล้าแนวบกอไว้พี่น้องไว้ถ้าไปปลูกอีก ชอบกินเผ็ดต้องชิมเอง เป็นไง ขาดอะไร
อร่อย
อร่อยแล้วยัง
มาแล้วมา
อร่อย อร่อย มะละกอ นำไปแช่ก่อน ไปแช่ นะ ชอบกินเผ็ดต้องชิมเอง เป็นไง ขาดอะไร
อร่อย
อร่อยแล้วยัง
มาแล้วมา
แล้วนะพี่น้อง ลีลา ชิมสิชิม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  กลัวมันไม่สดหรือไง ก็ กล้าเอาไว้ กล้าแนวบกอไว้พี่น้องไว้ถ้าไปปลูกอีก กินเผ็ดเนาะ เป็นผู้ชายกินเผ็ด ตำเอง ไหนแม่สุลองชิมสิ เตรียมเครื่องไว้แล้วนี่พี่น้อง ตำส้มแล้วงานนี้ตำส้มบกกอแล้ว ใส่มะเขือคืนแล้วพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายก็ ของแซ่บของแซ่บ ว้าว มาแล้วก็มาแช่น้ำไว้ในโอ่งองลงองลงอยู่นี่ <laughs> ว่าป๋ามาแช่ทำไม